สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับรายการ eTO Go ไปทั่วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนที่ไหนคะพี่
ภูทับเบิกค่ะ
เรามีภารกิจ ลุยกับลุ้ยค่ะพี่
อ๋อ
พี่รู้จักลุ้ยไหม
รู้จักค่ะ
ไป
ไป ไปไปเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนพลอยนะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์นอนดูหมอกแล้วก็กินหมูกระทะอย่างเดียวนะคะ เรามีภารกิจลุยกับลุ้ย งงใช่ไหมว่าลุ้ยคืออะไร ถ้าอยากรู้ตามเข้าไปดูกัน นี่นะคะก็คือไล่ลุยของพี่เมธานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาพี่เมธากันนะคะ เมธาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่เมธานะคะ เจ้าของไร่ลุยที่เราจะมาทำภารกิจในวันนี้ค่ะอ่ะตรงไหนเป็นไร่ของพี่เมธาคะ
ข้างล่างนี้เลยครับ
นี่ค่ะ พี่ลุยคืออะไรอ่ะ
บ้านล่างแถวกรุงเทพแถวภาษากลางเขาเรียกเป็นผักกาดขาวเนาะ
ทุกคนลุยก็คือผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวก็คือลุยคืออย่างเดียวกัน เราจะมาเป็นลูกมือพี่เมธา1 วันเต็มๆ
ครับผม
โอเคไหมคะ
ครับผม
ตั้งแต่เราเก็บลุยจนไปถึงขายที่ตลาดเลยนะคือจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของพลอยที่ ได้มาลองเก็บผัก ทุกคนคือทางแบบ ต้องอาศัยวิชาการทรงตัวมากๆดูดีดูดีคือแบบ ฟินมาก สวยมากเลยอ่ะ พี่ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจทำแปลงพี่พังนะพี่ทำอะไรเราก็ตามเขาไปแล้วกันนะคะพี่เมธาตัดยังไงอะคะแบบนี้
เราก็จัดผักเอียงอย่างนี้นะแล้วก็ตัดที่โคน ครับ แล้วก็แต่งแค่เอาใบออกใบเหลืองๆนี้ออกแล้วเราก็ประมาณนี้นะฮะ
พี่เรารู้ได้ไงว่ามันแบบมันพร้อมตัดแล้วอะ
ความแน่นของหัวประมาณนี้ครับ
คือให้หนูจับดูใช่ไหมว่าอันไหนแน่น
ใช่ ใช่
และยังไม่แน่นนี่เป็นยังไงอะ
ถ้ายังไม่แน่นก็จะประมาณแบบนี้ครับ เล็กๆหน่อยๆ
ประมาณเล็กๆพลอยว่านี้นะทุกคน น่าจะได้นะดูแน่นอยู่นะ นี่ก็คือใช้มีดแบบปอกผลไม้ธรรมดานะตัดเข้าไป นี่มันไอ้ ของเขาเสียวะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
นี่ทุกคน นี่คือ ลุยต้นแรกที่พลอยตัดเป็นไงสวยปะพี่เมธาคะ
โอ้ยอย่างนี้ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได
ครั้บ แล้วก็
ผ่านไหมคะผ่านไหม
ผ่านครับ
ให้เต็ม10ว้าว แล้วเอาไปไว้ไหนอะคะพี่
พอตักได้พอประมาณเราก็จะแพ็คใส่ตะกร้าหรือเข่งเอา
งั้นเราไปเอาชะลอมาใส่กันทุกคนปะไปเอาชะลอกันเดี๋ยวหนูมานะพี่ พี่ชายฉันหนาว หนาวมากจริง เมนูที่พี่ชอบทำกับลุ้ยนี่คืออะไรอะคะ
ผัดผักใส่หมูอ่ะมันก็จะแบบอร่อยมากบอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆ
ทุกคนต้องไปลองผัดผักใส่หมู ผัดผักลุ้ยใส่หมู ถ้าอย่างหนูมาทำสวนมาเนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยมาช่วยพี่ปลูกอยู่บนเนี้ยเลยได้ไหมอะ
ได้
แบบหนูจะย้ายมาอยู่บนนี้เลยอะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ถ้าใจรักจริงนี่มาได้
เฮ้ย
<laughs>
ใจรักจริงก็มาได้นะจ๊ะน้อง
เดี๋ยวผมลองชั่งกันนะครับ
เฮ้ย
นี่ก็จะได้10 โลพอดี
10 โลพอดีทุกคนดู เป๊ะมาก
10 โล
โอเค งั้นอันนี้หนูแบกไปเลยนะ
ได้ครับ10 โล คิดแค่นี้เราก็ทำเลย
ทุกคน ช่วยด้วย ทุกคน Start your impossible ผ่านไหมพี่เมธา
ผ่านครับถ้ามาถึง ไปอีกก็
พี่ขับโตโยต้ามานานยังอะ
โอ้ยขับมันใน30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี
<laughs>
แล้วบ้านพี่นี่มีโตโยต้ากี่คันคะเนี่ย
ตอนนี้มี6 คันครับ
6 คัน
ซื้อมาใช้ บรรทุกอย่างเดียว
มีบรรทุกขิงมีลุ้ยมีกะหล่ำ
ใช่มาเลเราก็ปลูกมาเลด้วยครับ
ปลูกแมลงเหรอ
มาเลมาเลรู้จักมาเลไหม
อ๋อมันเล
มาเลพูดไม่ช้า <laughs> มาฝรั่ง
มันฝรั่ง เฮ้ยเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะพี่
<laughs> จะมาขายที่โรงสัตว์นะครับ
มาทุกคนไปกันเลย
ไปเลยไปเลย
นี่นะคะรีโว4 ปียังทนอยู่นะคะ
มีปัญหาอะไรไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนี่ต้องไปศูนย์
คือตอนเนี้ยพ่อมีรถ6 คันเอารถเนี่ยเข้าศูนย์ทุกคันเลยทุกระยะ แล้วทำไมพ่อถึงเลือกโตโยต้า
มันเราเคยใช้มันแข็งแรงวิ่งเร็วก็ไม่เป็นไรช่วงล่างดีว่าตามตรงนี้
นี่เนาะ เพราะว่าพ่อต้องขับลงเขาบ่อยๆอย่างนี้เนาะ
ดีไม่ค่อยเสียไม่ค่อยหาดครับ
ถึงแล้วทุกคนที่ตลาดลมสักนะคะเราจะมาช่วยพ่อขายลุ้ยกันวันนี้มีคนมาซื้อพอดี ขอดูได้ไหม
ได้
รับรองว่าสดกว่าปลอดสารพิษนี่ค่ะผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ เป็นไงโอเคไหมพี่ โอเคอยู่ค่ะเอา15 เข่งค่ะนี่นะ เราขายได้แล้ว15 เข่ง ครบแล้วพี่เอาเพิ่มอีกสัก5 เข่งไหมพอแล้วเหรอยังเหลือที่อยู่เลยนะพี่ ขอบคุณค่ะ เงินก้อนแรกที่เราขายได้ เมื่อกี้เราขายไปทั้งหมด15 เข่งเรายังเหลืออีก85 เข่ง เดี๋ยวเราไปขายกันให้หมดภายในวันนี้ไป ลุยจ้าลุยสดสดจ้าปลอดสารพิษจ้า ไม่มีใครสนใจเลย
ได้
เท่าไหร่เอาไปเลยพี่เอากี่เข่งมา
ไป
จะมาลุ้นให้พี่เขาขายเขาซื้อไปนะคะ
2 บาทก็ได้
เอากี่เข่งคะพี่
ถ้าไม่เอาเสียใจนะ
ขอให้ได้85เข่งค่ะขอให้พี่เขาขายได้
เอาลุยลุยไปจากไหนแล้วก็
นี่มีไหมสรุปเอานะ
เอาไปเลยจ้าลูก
ตรงคู่มาเลยนะคะ หมดแล้วทุกคน เย้ขายหมดแล้วไปกัน
ขายหมดแล้วเก็บของ กลับบ้านนะครับ
กลับบ้านเรากันค่ะพ่อบ๊ายบาย
บ้านทับเบิดเลย
ถึงแล้วทุกคนบ้านพ่อจ๋านี่ค่ะบ้านของพ่อจ๋าแล้วก็พี่เมธานะคะ
แล้ว
ตอนนี้หิวว่าพ่อหิวไหม
เดี๋ยว เหนียวที่ครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปทำกับข้าวกันนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวของบ้านพ่อจ๋านะคะ
ครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เลยตามมาเลยทุกคน
เข้ามาเลย
แล้ววันนี้เราต้องทำผัดผัก
ครับ
ใส่หมูสับ
ใช่
ด้วยลุ้ยของเรา
ร้อยที่ไปขายเนี่ย่
ใช ใส่หมูสับลงไป
ยาด่วนนี่นั่นเราเลยต้นกำหัว
นี่คือลุยที่เราได้ทำการเก็บมาสดๆตั้งแต่ตอนเช้านะคะ พร้อมนะ พร้อมเสิร์ฟดูหน้าตา หน้าตาดีมาก เสร็จแล้วจานที่สองดู น่ากินมาก
ครอบครัวใหญ่แล้วไม่พอก็เลยต้องซื้อโต๊ะใหญ่
ขันโตก อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
คนมงเรียกคือติ้ง
นี่ คือติ้งขันโตกคล้ายๆกันคือติ้งขันโตก
อันนี้นาราบอกสิพ่อแม่ยังไม่มาเลยบอกเนี่ย
ชิมดิ
อยู่ใคร
อร่อยอ่ะโอ้ย
หลังจากที่พลอยได้ทำงานกับครอบครัวพี่เมธาเป็นเวลา1วัน พลอยรับรู้ได้เลยว่า ถึงแม้ทุกคนจะเหนื่อยจากการทำงาน แต่เมื่อกลับมาที่บ้านมาเจอหน้าครอบครัว ความเหนื่อยจากการทำงานก็หายไปเลย เพราะว่าได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน พลอยว่าความสุขในแต่ละวันอะเกิดขึ้นง่ายๆแค่นี้เองค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมภารกิจรวยกับลุ้ยกับเราในวันนี้
ค่ะและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่ใช้โตโยต้านะคะก็อย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวว่าโตโยต้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตยังไงนะคะโดยสามารถติดตามกิจกรรมผ่านเพจ eTOYOTACLUB ข้างล่างนี้ใช่ไหมข้างล่างนี้นี่ครับ เพจดีสาระดีกิจกรรมเด่นมีอยู่จริงนะคะที่เพจ eTOYOTACLUB ค่ะและใครนะคะที่อยากให้พลอยไปทำอะไรที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะคะใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ค่ะ
โดยนะคะคลิปหน้าพลอยจะพาทุกคนไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย